Keytrue
Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change.
สวัสดีกันด้วยนะครับอ๋อวันนี้อยู่กับเกมอะไรเอ่ย เกมอะไร ไม่บอกด้วยนะ
อยู่กับ Sniper Elite V2 ครับผม
หมอบไงอะหมอบไงอะหมอบไงอะ
ไง คุณนายนี่ <laughs> เดี๋ยวย่องย่อง อย่าให้มันเห็นกด C นะครับเพื่อย่อง
กด C ค้างเพื่อหมอบนะ กด C ทีเดียวเพื่อย่องนะ โอเค
อ้าวรู้ได้ไง
เดาเอาครับ เป็นไงเป็นไง
เอ้ยยิงทำไมมันมีหลายตัว
อ้าว ไม่บอก
ได้ยินมั้ย
โอเค วันนี้ก็อยู่รายการกับมันมาสเตอร์ ได้ยินแล้วนั่นนั่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอเค วันนี้
วิ่งมาแล้ว
ก็อยู่กับรายการ Bloodmaster เช่นเคยนะ ได้อยู่กับผม MazterMB และอยู่กับคุณ
MazterMB อะ
โอเคครับ PowerPoint ไม่ใช่
<laughs> อยู่ผม Microsoft Word อะ
โอเคครับผม
โอ้ย
PowerPoint โอ้โห โอ้
โอ้โอ้ย
โอ้โอ้
คุณ
ไม่ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
คุณไม่ cover หน่อยอะครับ โอ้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 ยตายโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
เนี่ย เป็นไง โอ้คุณไม่ใจอ่ะ
คุณนายนี่เล่นสดๆเลยป่ะครับ
ผมไม่ใช่สาย cover ผมขอโทษครับ
รู้ป่ะที่คุณจะวิ่งเร็วกว่าผมเพราะคุณเป็นสาย medic
คือ
คอยฮิวเลือด
เปลี่ยนสายได้ไหม ไม่ชอบฮิว
<laughs> ไม่รู้อะ แหม
คือ ทำไมปืนผมมันไม่เก็บเสียงอ่ะ
เอ้ยใจเย็น กดตัว B นะฮะจะเป็นกล้องส่องทางไกลเพื่อ ไว้ mark ศัตรู ซึ่งผมเห็นตัวหนึ่งอยู่บนหลังคา
ใกล้ๆก็ส่องได้
mark ให้แล้วครับ เห็นไหมเอ่ย
ปุ่ง หัวแตกครับ
สุดยอด โอเคค่อยๆไปฮะ
ครับผมไป
ไม่ต้องรีบ
ช้าๆโอเค ผมคานแล้วเอาหลงทาง
เป็นไร
ฉันเดินหลงทาง
เป็นไร
หลงทางครับหลงทาง
อ๋อเราต้องขึ้นบ้านหลังนี้ไป
เราจะเป็นโจรนะขึ้นบ้านนะ
ต้องดูดีๆนะว่าไม่มีใครเดี๋ยวขึ้นบ้านไม่มั่นใจ
เปลี่ยนปืนกดตัวข้างบนนะฮะเลข1
กด
2 3 4 5 6 7 8 9 10
มาครับเดี๋ยวผมนำให้ใจเย็นดิ อ๋อแซงอีกบอกว่าคุณตัวคุณวิ่งเร็ว
ทำไมปืนผมมัน
แต่จะเปาะ
เปาะใช่ไหม
เดี๋ยวในนี้นี่รู้สึกจะมีกดตัว Q ครับก็ cover
โอเคเอาตัว Q เพื่อ cover โอเค วันนี้เราก็ไม่ได้กล่าวอะไรกันเลยลืมอะไรอะโอ้ยนึกออกลืมอะไร
วันเลย
ขอบคุณ Keytrue ด้วยนะฮะ
ครับผมหลับโอเค
หลับ เกิดง่วงกระทันหันใช่ไหม
จะทัน
กดคลิก cover H H อยู่ไหนเอ่ยไม่เจอ
โอ้โหเมาส์เร็ว เราต้องไปกันแบบ stealth แบบ
เมาส์เกมนี้มีความรู้สึกว่า เมาส์เกมนี้มีความรู้สึกว่าเร็วนะ
ใคร ใครที่จำได้คลิป Splinter Cell แม่ stealth ทั้งคลิปนะ
แบบ นะ
<laughs> ยังมีหน้าพูดอีกอะ
โอเค stealth
mark ไว้ให้หน่อยก็ได้
คลิป
mark ให้หน่อยก็ได้กดตัว B ขึ้นมา
ผม มองไม่เห็นอะ
ระวังมันเห็นด้วยนะ
มองไม่เห็นใครเลย
เอ้ยผมเห็นตัวละตัวหนึ่งอะ
อ๋อคุณอยู่ไหนนะ
กดคลิกซ้ายครับมาเนี่ยอย่าเพิ่งยิงนะ ไม่เคลียร์อ้าว Microsoft Access
อะไรครับ
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์แป๊บนึง มันมีตัวจริง คุณเห็นปะ
มันมีตัวเดียวอ่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมส่องทางไกลดูอีกทีปุ๊บ
คุณลองลงไปดูข้างล่างดิ
โอเคถ้าตายก็โทษคุณแล้วกัน
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวรู้สึกว่าจะกดตัว E ที่ประตูแล้ว นี่ search ได้กระสุนกลับคืน
โอเคตรงนี้คือเราต้องมานั่งรอเพื่อนนะโอเค
ไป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  ลงล่างเลยระวังระวังระวัง
ไป ปึ๊บ ปึ๊บมานั่นแน่
โอ้ย
มองทางนี้มองทางซ้ายมองทางขวาให้เรียบร้อย
ทางนี้ครับ ทางนี้ มาทางนี้
เราทางโน้นนะ เราเกือบพลาดแล้ว
ครับดูจุดสิครับ <laughs> กดตัว M จะเป็นแมป
กดตัว M โอเคเป็นแมปอย่างนี้นี่เองไป
ผมไม่รู้แบบไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นด้วยนะ
cover ไปก่อนเลย cover นั่นไง
ทำไม
รู้สึกว่าจะมีเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวส่องทางไกลให้ดูกึ๊บ
ช่วยกัน mark เลยครับ
หนึ่ง มากกดตัวไหน Q อ่ะ
ไม่กด
H อ่ะ
ชี้ที่มันแล้วคลิกซ้าย
คลิกเอา
เอ้ย ผมเห็นถังระเบิดว่ะ
ชี้มันคลิกซ้ายกับคลิกซ้ายโอเค
รู้ยังว่าจะเล่น MazterMB นะ
ครับ
ผมนึกสนุกออกแล้วแหละ
ครับเดี๋ยวผมจะส่องทางไกลดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะฮะ
ครับดูเลยนะจังหวะนี้วืบกดตัว E ครับ แล้วก็
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
<laughs>
มันเห็นแล้วมันเห็นมันจะเห็นผม
นี่แน่ ถังน้ำมัน
ปุ้ง ลวงกันหนึ่งดอก
โอเคครับบูเลยครับ โทษโทษเมื่อกี้เฟลจริงๆ
ปัก หนึ่งดอก ปักหนึ่งดอก ปักเอ้าไม่โดนอีก
หนึ่งดอกนี้ไม่ล่วงใช่ไหม
ไม่ล่วงแล้ว ต้อง
พูดทำ
หลายๆดอกครับนี่อย่างเงี้ย หลายๆดอกครับ
ต้องย้ำ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยิงอยู่ตรงไหนอะ
หัวใจจะหมด
สายฮิวทำอะไรได้ บ้างครับนี่เป็นไง
เอ้ดีมาก
โอเค
อย่าโอ้โหมันอยู่
เกมนี้ผมเล่นคนเดียวละ อยู่ตรงนี้ไม่มีใครดูเลย
อ้าวสองลูกสองนัดเลย แถม
มีความรู้สึกว่าเกมนี้ผมเล่นคนเดียว
คนเดียวไงวะ
ก็ผมยิงคนเดียวหมดเลย ครับ
เขาเรียกว่าป้อนให้ไง
เอาป้อนให้ด้วยนะ
ป้อนให้เขามาร์กมั่งก็ได้อะตัวมันกลมกลืนแล้วเลย
ลวง3 นัดเอ้ยมันจบทำไมลง เดี๋ยวรอมันโผล่รอมันโผล่ เอ้าแม่งไม่โดนอีก
เอ้ยผมมาร์กแล้วนะเว้ย
มาร์คนี่ต้องสร้าง Facebook แล้ว
ได้ครับเอ้ย
หลับ อยู่ๆเกิดง่วงกระทันหันนะ
ปล่อยให้ MN ฆ่ามั้งครับหลังจากคลิป Splinter Cell เราทำเขาเยอะ
เกี่ยว
<laughs> โอเคกระโดดออกไปเลย
กระโดดกดอะไร
<laughs> Control มั้งเนี่ย
ผมมันไม่เห็นขึ้นเลยตรงเนี้ย
โอ้ยรู้สึกโอ้ยโดนยิงโดนยิง sniper
โทน
sniper sniper คุณนายครับเห็น
ออกปึ๊บ
sniper แบบมองไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
อุ้ย <laughs> แล้วบอกมองไม่เห็น แงบ
ฝ่าแรงลมแรงฝนนะ
แอะ
กะโหลกแตกเงี้ยโอ้โห
เข้าที่จมูก <laughs> โอเค
ดังนี้แหมบลงไปเลยนะฮะ
<laughs> เหมือนไอ้นายเลย
ไม่ดังผมโด่ง
เย่ เราไปบ้านหลังนี้ก่อนนะ
ผมไปชอบไปบ้านหลังนู้นอ่ะ
อ้าว <laughs> จะมาเทซในกระโดดข้ามไม่ได้ เฮ้ยอย่าวิ่งมากเดี๋ยวไม่มีแรงกั้นหายใจ
ยืนพักแป๊บ
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องรูทได้หรือเปล่า
กล่องทำอะไรได้ครับ
เก็บของไงทำได้
มันมีของอะไรเก็บ
<laughs>
โอ้ไล่ยิงมันได้ไหมเนี่ย
โอเคครับไปเรื่อยๆครับผมไม่ใช่คนอัดครับ
นะเกมนี้ผมยังไม่ได้ปรับภาพโลเลยนะ
เรารูทก่อนเรารูทก่อนเหมือนกันนะไม่กินสเปครูทแป๊บเนี่ย
รูทนี่ต้องรูดลงใช่ไหม
เฮ้ย
กับบ้านนอน
โอ้มีเครื่องบินด้วยมีเครื่องบิน <laughs> มีเครื่องบินด้วย
เมื่อกี้ใคร
เจอใครป่ะครับเจอใครป่ะครับ
ไม่เจอครับ
รู้สึกว่าจะมีนะหรือเปล่า ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยครับ ว่างเปล่า
เรามาทางนี้ครับตามมาตามมาครับตามมาครับ
เอาลืมกดเอาปืนมาให้ออก แง่เขาดับพี่น้อง
ถ้าเราเข้าในบ้านเราจะใช้ปืนพกปืนแต่ปืนพกนะฮะ
ปืนพกอยู่เลข3ไป
กระโดดไปเลย
ผมว่าผมไปอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นรู้สึกว่าจะมี
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอ๋อยิงไกลๆยิงไม่โดนไหมยิงไกลๆโดนทุกนัด
<gasps> ไม่มีอะไรมากเกมนี้
เฮ้ยไม่ร่วง
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นี่คือง่ายใช่ไหม
ไม่เท่าไหร่เท่าหัว
อ้าวทำไมหน่วยผมอยู่หน่วยพยาบาลใช่ไหม
ก็บอกว่าคุณเดินเร็วกว่าไง
เหรอ
เออ
มันทำอะไรได้ไม่เห็น exit ใครได้
ไม่รู้ อย่างเงี้ยแหละเฮ้ยอย่ารีบสิ
ผมไม่รีบครับ
โอเคเป้าหมายเราขึ้นแล้ว ค่อยๆไปค่อยๆไป <laughs> ใจเย็น คุณเดินเร็วกว่าเห็นไหมดูดิเดินธรรมดา
เดี๋ยวผมสำรวจก่อนนะ เนี่ยออกไปยิงปุ้งหัวแตกตายเลย
เฮ้ย cover ไว้ก่อน cover ไว้ก่อนรู้สึกว่าจะมี ไหม ผมว่ามี
ไม่มี
ฝั่งนี้มีฝั่งนี้ฝั่งขวาเลี้ยวไปแล้วเลี้ยวขวา
อะไรกด X Z อะไรเนี่ยคืออะไรอ่ะ
X คือเปลี่ยนอาวุธที่เราต้องการใช้ คือเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ เปลี่ยนพวกระเบิดอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ่าใช่ เจอแล้ว mark ไว้ก่อน
เราสร้าง Facebook ไว้ก่อน
แล้วแต่นะ
อ่ะคนละตัวเลยผมเอาคนหลังอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยคุณมันมีฝั่งนี้ด้วย
ก็สู้แล้วกัน
สามตัวว่ะเดี๋ยวผมเอาตัวเดียวนะ
อ้าว เอายัง
เอาแล้วบอก
หนึ่งสองสาม
โอเคครับ สองตัวได้ไหมโอเค มาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว
ตัวมันอยู่ไหนวะ
เสียงเพลงมาอย่างงี้นั่นไงวิ่งมาเชียร์ วิ่งหน้าตั้งมาเชียร์
ยืนงงเป็นเป่าสากอยู่ได้
สองสอง
เนี่ยเกมนี้ผมเล่นคนเดียวแล้ว
สอง เออเล่นคนเดียวแล้ว
ไอ้บ้ามี PMB ด้วยฮะโอ้โห FC PMB ค่ะ
ทุย เอ้ยคือเกมนี้ไม่เน้นนะ ผมมีโปรเจกต์ของผมอยู่แล้วนะ
โอเคฮะอ้าว
วิ่งไปไหนอะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้ยใจเย็นเอ้ย รู้สึกว่า เราจะกลับมาที่เดิม
What the fuck dude
กลับมาที่เดิมเพื่อมาเอาระเบิดอะ
เฮ้ย
เรามาเอาระเบิดครับโอเคผมได้ระเบิดมาแล้ว
อ้าวแล้วเก็บไง
โอ้ยสองจุดสองจุด
ผมไม่เห็นเก็บได้เลย
ต้องวางระเบิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมวางเองเดี๋ยววางเอง
รีโหลดแป๊บโอเคเก็บกระสุน
คุ้มกันด้วย
ไหนไม่เห็นมีใครเลย
มันมีคนเห็นอยู่อะ วางระเบิดแป๊บโอเค แกทำไมมันเหมือนมีคนเห็นนะดูข้างบนด้วยนะ sniper ไอ้พวก sniper ชอบอยู่ข้างบนตึก
ผมดูอยู่ฮะ เฮ้ยเอ๊ะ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 
อะไร
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง
บอกว่าให้มา บอกว่าเอ้ยข้างหลัง
นั่นไง
ข้างหลัง เนี่ยบอกแล้วเป็นไงไม่เชื่อไง
พูดตอนไหน พูด
มาแล้วมาแล้ว
ตอนไหน
บอกว่าให้มาให้หน่อยนี่ก็ยิงอย่างเดียว
นี่ถ้าเราส่องกล้องอยู่จะ mark ได้ไหมเนี่ย กล้องไอเนี่ย โอ้ช่างมันเถอะ
ไม่ได้ได้
ช่างมันเถอะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไข่อะไข่อะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมคอยประคองให้แล้วกันเนี่ย
เออเรามาสับหน้าที่กันนะ เอ๊ะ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 ไข่
โปรเจกต์นี้ขอให้ MazterMN คนเดียว
ไข่อะเอ้ย ยิงไม่โดนเลยงอน
แล้วปืนอันที่สองเอาไว้ทำอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวแปะเอง แปะระเบิดครับที่รถนี้ฮะ
มีความรู้สึกว่า part นี้ผมหล่อมาก
รอบสังหารเนี่ยไงผม
แล้วไงต่อวิ่งไปนู่นเหรอ
กลายเป็นผม support เองโอเคเอาจะซีผมขึ้นไปอยู่บนที่สูงครับไปเลยไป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  ไป คุณครับ
ครับ
รอด้วยครับ บอกว่าวิ่งช้านี่ก็ไม่ฟังอะไรกันเลย รู้สึกว่าของจะหนัก
โอเคหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นเร็ว
เนี่ยเรามีก้อนหินนะเนี่ยเราปาล่อได้นะ กด F นะจะเป็นการใช้พวกนี้นะ
อะ
ต้องมีก้อนหินเราปาล่อได้แล้วโอ้
อ๋อได้เหรออ๋อนี่ความรู้ใหม่
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่ทันแล้วยิงหมดแล้วอ่ะ
ใจเย็นดินี่ก็วิ่งเป็นบ้านตัวเอง
<laughs> What the fuck you
Sniper มันหลับนะ
โอ้โหเลือดกระสาดเลือดสาดขนาดนี้มึงบอกก็หลับ เฮ้ย
ไม่มันนั่งหลับ
โอ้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 
อะไรวะอะไรวะ
โอ้
อะไร
โอ้โอ้เจ็บ
โอ้โหลอกคราบเลยอ้าว Splinter Cell กลับมาเลยคราวนี้ <laughs> ลอกคราบ ใครดู Splinter Cell ก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง
มันมีอะไรให้เก็บมั้ง
มีคุณให้เก็บอะผมต้องเก็บคุณนะ
อ่ะฮะ เราจะฆ่ากันอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
มีความรู้สึกว่าเราทำโปรเจกต์ทีไรเราฆ่ากันทุกทีเลยนะ
ไม่เคย MazterMN อยู่ไหน
อยู่ข้างบนเลย
รอด้วย
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่โอเค
กลายเป็นโปรเจกต์นี้มึงนำอะ เอากระสุนแป๊บ refill ammo
โอเคปีนตรงนี้ได้ก็ปีนตรงนี้ต่อไปนี่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยผมอะ
โอเค
โอเคเข้าเนื้อเรื่อง
คือตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าอะไรหัวหน้ากองทัพนะฮะ ขี่มานี่เห็นไหมมาเป็นขบวนเชียว
ขบวนนะดีไม่เรียกเป็นโขง
<laughs> นี่ครับหัวหน้าอยู่คันนี้ครับ
อ๋อเราต้องเก็บไอเกียร์นี่ใช่ไหม
ใช่ซึ่งเดี๋ยวผมขอล่อมั้งได้ไหม
อ่ะตามไปเลย
นี่ครับ มันอยู่คันไหนครับ บอกด้วยครับ
น่าจะอยู่เมื่อกี้เห็นมันอยู่คันที่2หรือคันที่1นี่แหละ
เหรอเอากำเราจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเราเดี๋ยวเราไปนอนข้างๆเราคิดถึงนาย
ดู คุณนะพอรถคันนั้นวิ่งมาถึงไอ้ รถที่เราแปะระเบิดไว้บอกอะครับ เราสังหารนะ
จะถึงแล้ว
บอกอะ
แป๊บนึง
คันต่อไปเหรอ
ครับครับครับผมเห็นทหารอยู่คันต่อไปอ่ะ เนี่ยคันเนี้ยเอาเลย
เอายัง ไปแล้วครับจังหวะนี้ บูแอ แอแอ
ใครอยู่ในรถมั่งอ่ะ แทนที่จะระเบิดรถคันแรกมันเป็นรถถังอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันระเบิดมันน่าจะถึงกันหมดเห็นไหม
<laughs> เฮียนี่คือการกะให้เป๊ะๆของพี่บอลนะ อ้าวทำไมมันนั่งอยู่กันนะ
อ้าว แล้ว เราต้องไปตรวจสอบมันว่ามันตายจริงอ้าวรู้สึกว่างานจะหยาบ
งานหยาบ บอกแล้วว่าระเบิดคันแรกมันรถถัง
<laughs>
เอ้ยอันนี้มันมาชุด2นี่หว่า
โอ้นี่ครับเราต้องยิงถังน้ำมันมันครับ
จัดไป อันนี้คุณหล่อเลยใช่ไหม อ้าว
คราวนี้นี่รู้สึกเขาจะมากันเป็นขบวนแล้วแม่ตะลุมยิง
แป๊บนึงฮะ
ตะลุมบอลกันเชีย โอ้ยโอ้ย นายครับ
เจ็บครับโอ้ย
ระวังครับเจ็บครับเจ็บครับ
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ผมขอย้าย cover นะ ย้าย cover แป๊บ
เต็มที่อะ อ้าวเวน ไอ้พี่ปื้ม
โอ้ยโอ้ย
อย่าเพิ่งยังไม่พร้อมสู้
เดี๋ยว เกมนี้นี่คนชุดกลมกลืนกันมากเลยแต่ละคน
ยังไม่พร้อมสู้ มันอยู่ไหนวะเนี่ยแต่ละคน ผมยังไม่พร้อมสู้แป๊บนึงอ๋ออยู่นี่อยู่นี่มองไม่เคยจะเห็นน่ะ
Headshot
มีความรู้สึกว่าผมยิงคนเดียวนะ
ก็ผมปล่อยไงเห็นถังน้ำมันมันว่าถ้าเห็นถังน้ำมันยิงได้ยิงเลยนะ ไอถังน้ำมันที่
โอ้ตีลังกาเลยไหนไม่เห็นนะ
มันโฟกัสไว้อะ
รถถังอยู่นั่น
ถังน้ำมันมันอยู่ท้ายรถอะยิงยากอะ มุมมองคุณดีกว่าวะ มองไม่เห็นเลยมุมนี้
มุมผมหล่อสุด
ให้ก็ให้อะ
ให้ด้วย
ให้ไม่ว่ากัน รู้สึกว่าจะมี sniper อยู่บนตึกฝั่ง
ปัง
นั่นแหละ อีกถังอีกถังอีกถัง
ไหนฮะ
อีกถังหนึ่ง มันมีสองถังอะ
มันผมเห็นอยู่ถังเดียว
โอ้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  มันมีสองถัง
มันไหม้ไปแล้วอะ <laughs> มันไหม้ไปแล้วอะ
อ๋อเหรอแปลว่าน่าจะเสร็จแล้วดิ
ทำอะไรต่อ
ตามผมมา
โอเคเรื่อง stealth ต้องโอ้โอ้โอ้ย
เอ้ยใจเย็นดีป้า
โดนผมเต็มๆเลย
แล้วดูครับมันวิ่งข้างหลังผมมันก็แซงผมไปแล้วเนี่ยอะไรกันเนี่ย
คุณอะทำอะไร
จังหวะนี้ครับเราต้อง
มีแต่ จังหวะนี้
free running free running
หล่อเลยฮะ
คุณคุ้มกันหน่อย <laughs> คุ้มกันด้วย
ไม่เห็นอะมีตัวเดียว
ข้างหน้านี่ไง โอ้โห โอ้โห
คุณไปทำอะไรตรงนู้นอะ
เยอะเยอะเยอะ
คุณทำอะไรอะ ผมวิ่งไปช่วยแล้ว
เอาเลยให้ตัวหนึ่ง เราเดินมาที่นี่แล้วเราก็ เงียบ รูทเอาอะไรวะ
เนี่ยมันนั่งอยู่มึงโดนระเบิดแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะนี่
นี่ไอคนนี้
นี่ไม่ใช่เนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ยนั่งเพลินเลย
เขาหลับแล้ว
อ๋อหลับแล้วหลับหลับ
ฮะ โอเคไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เดี๋ยวเพิ่ง มีกี่ตัวมึงตัวหนึ่งมันเห็นเรา
ไม่อยู่แล้ว
อ้าว
ไม่อยู่แล้ว
อุตส่าห์จะหล่อซะหน่อย
โปรเจกต์นี้ขอให้เอ๊ะไง นี่ดูครับผม <laughs> สกอร์อย่างกาก
อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมเราห่างกันจังอะ
โอเค <laughs> โอเคสำหรับภารกิจแรกก็เสร็จสมบูรณ์ไปครับงั้น เรามาต่อกัน part หน้านะครับ
ภาคหน้า
ภาคหน้า
<laughs> part หน้า part หน้าโอเคโอเค
โอเคครับได้ครับ
บ๊ายบายครับ